คำถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา แล้วก็เป็นการเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่
บรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกล้ากระหม่อม นายปรัชญา จินต์จันทรวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยบรรดาข้าราชการลูกจ้าง และประชาชนทุกหมู่เหล่า ขอประทาน พระวโรกาสถวายพระพร ด้วยความจงรักภักดีหาที่สุดมิได้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร จึงได้จัดทำโครงการ คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา
เอ
เพื่อแสดงความจงรักภักดี
เอทำทำแผนออกตรวจแล้ว
โดยถือวันประสูติวันที่เก้าธันวาคม
พอดี ไอ้หัวหน้าชัยแกยังไม่ว่างน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าก่อนปีใหม่
เป็นวันจัดทำโครงการ สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้กำหนดจัดทำโครงการพร้อมกันทั่วประเทศในระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จังหวัดกาฬสินธุ์กำหนดจัดงานในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ โรงเรียน โนนเกว้าเหล่าใหญ่ ราชส่งเสริม หมู่ที่ สี่ ห้า ตำบลฆ้องชัยพัฒนา อำเภอฆ้องชัย และได้กำหนดให้มีกิจกรรมคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ กิจกรรมสนับสนุนโครงการสายใยรักแห่งครอบครัว นิทรรศการของหน่วยราชการในสังกัดท่านกำนันตำบลฆ้องชัยพัฒนา ท่านนายกเทศมนตรี ตำบลฆ้องชัยพัฒนาพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พี่น้องชาวอำเภอฆ้องชัยทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมงาน และเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ จังหวัดกาฬสินธุ์บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พสว และโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารณโรงเรียนโนนเกล้าเหล่าใหญ่ราษฎรส่งเสริม บ้านฆ้องชัยพัฒนา หมู่ที่สี่ที่ห้าตำบลฆ้องชัยพัฒนา อำเภอฆ้องชัยในวันนี้ ต้องขอแสดงความชื่นชมส่วนราชการ หน่วยงานต่างๆทั้งในระดับจังหวัดระดับอำเภอ รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนกลุ่ม องค์กร กลุ่มอาชีพต่างๆที่ได้ร่วมกันจัดงานในวันนี้ โดยมีวัตถุประสงค์และเป้าหมายเดียวกัน คือประโยชน์และความสุขของพี่น้องประชาชน เห็นได้จากกิจกรรม ที่จัดมาให้บริการในวันนี้มีความหลากหลาย ทั้งการบริการ งานที่ดิน งานการเกษตร งานด้านแรงงานไฟฟ้าประปา และคำให้ ให้คำปรึกษาในเรื่องกฎหมายการตรวจรักษาพยาบาลของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พสว รวมทั้งสวัสดิการและการสงเคราะห์ในวันนี้ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้นำสิ่งของบรรเทาทุกข์มามอบให้เพื่อเป็นกำลังใจ แก่พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน ด้วยสิ่งเหล่านี้เป็นการแสดงให้เห็นถึง คนไทยไม่ทอดทิ้งกันสังคมไทยของเราโดยเฉพาะ ภาคอีสาน เป็นสังคมที่เป็นวัฒนธรรม ที่หยั่งราก ฝังลึกอยู่ในจิตใจของทุกคน จึงทำให้พวกเรา อยู่กันอย่างมีความสงบสุข มาจนกระทั่งทุกวันนี้ และเราจะต้องรักษา จุดเด่นตรงนี้ไว้ ด้วยการยึดหลักความสามัคคี ความสมานฉันท์ การเกื้อกูลกัน อย่างภาพที่เราเห็นกันทุกวันนี้ สำหรับปัญหาอำเภอและเทศบาล ได้นำเสนอมีอยู่สามประเด็น หนึ่ง ปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ทำการเกษตร เออต้องกราบเรียนท่านว่า ทางจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา ได้มีการประชุมคณะกรรมการ และส่งเรื่องให้ ยังส่วนกลาง ขณะนี้ ทราบข่าวว่าทางรัฐบาล ได้อนุมัติงบประมาณมาแล้วก้อนหนึ่ง ก็คงจะแจ้งมาทางส่วนงานที่ได้รับงบประมาณให้รีบดำเนินการ แก้ไขปัญหาหรือฟื้นฟูการ จังหวัดกาฬสินธุ์บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พสวจังหวัดกาฬสินธุ์ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายาในสมเด็จพระ พระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชการาชกุมารณบัดนี้ และในช่วงนี้ ก็เป็นช่วงที่อยู่ในระหว่างที่จะใกล้ปีใหม่ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ผมขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในจังหวัดกาฬสินธุ์ อันมี พระเจ้าองค์ดำ เจ้าสงฆ์มิตร รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บรรจุหน่วยอยู่ในพระธาตุยาคู ได้ดลบันดาลให้พี่น้อง เพื่อนข้าราชการ รวมทั้งญาติญาติต่างๆทั้งครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และในช่วงอีกไม่กี่วันที่จะสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขอขอบคุณครับ นายก ท่านกำนัน
เทศมนตรีตำบลฆ้องชัยพัฒนาท่าน ผู้ใหญ่บ้านและพ่อแม่พี่น้องตำบลฆ้องชัยพัฒนาที่เคารพรักทุกท่านวันนี้ในส่วนของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ขออนุญาตมาร่วมตามโครงการจังหวัดกาฬสินธุ์บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในสองส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกก็คือการนำถุงยางชีพนะคะนำถุงยางชีพจำนวนห้าสิบถุงมามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลฆ้องชัยนะคะแล้วก็ส่วนที่สองที่อยากจะขออนุญาตกราบเรียนก็คือส่วนของการนำผ้าห่มต้านภัยหนาวซึ่งเป็นโครงการของสำนักงานเหล่าจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งได้ทำขึ้นโดยเราได้นำเงินงบประมาณของเหล่ากาชาดจังหวัดซื้อผ้าห่มมาได้จำนวน สองพัน ผืนนะคะ สองพัน ผืนนี้เราหาร หารไปทั้งสิ้น สิบแปด อำเภอ เพราะว่าตอนนี้จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ประกาศภาวะภัยหนาวไปแล้วทั้งสิ้น สิบแปด อำเภอ เพราะฉะนั้นในส่วนของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งต้องดูแลพ่อแม่พี่น้องทั้ง สิบแปด อำเภอ ก็ได้ต้องมอบให้ทั้ง สิบแปด อำเภอนะคะ เมื่อวานทางคณะเราได้เดินทางไปมอบใน สี่ อำเภอด้วยกันนะคะ ตั้งแต่อำเภอยางตลาด อำเภอห้วยเม็ก อำเภอ หนองกรุงศรี แล้วก็อำเภอท่าคันโท อำเภอฆ้องชัยเป็นอำเภอที่ห้านะคะ ที่เราจะแจกผ้าห่มวันนี้เรานำมาแจกให้ท่านจำนวน หนึ่งร้อย ผืนนะคะ ซึ่ง ผ้าห่มของเราเนี่ยจะแฝงไปด้วยความรักและความอบอุ่น แล้วก็ความเอื้ออาทรจากคณะกรรมการเหล่ากาชาดทั้งหมดนะคะ ก็ขออนุญาตนำมาแจกเพื่อแสดงความเอื้ออาทรเพื่อแสดงความห่วงใยในภาวะภัยหนาวในวันนี้นะคะ แล้วก็อีกสองวันนะคะตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็วันที่หกก็จะแจกให้ครบทุกอำเภอในจำนวน สองพัน ผืนค่ะ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้ในส่วนของงานของเหล่ากาชาดจังหวัดขออนุญาตฝากไว้นิดเดียวนะคะ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ซึ่งจะเป็นงานประจำปีมหกรรมโปงลางเหล่ากาชาดจังหวัดจะออกงานร้านกาชาดนะคะ จะมีการจับสลากมัจฉากาชาดในราคา ยี่สิบ บาทนะคะ ยี่สิบ บาทของท่านเนี่ย ท่านเข้าไปช่วยกาชาดเป็นเงินบำรุงกาชาด กาชาดก็เอาเงินส่วนนั้นมาช่วยพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็จะกลายเป็นคำกล่าวที่กล่าวกันต่อๆไปว่ากาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาดนะคะ เรามาช่วยกันเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์จากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ